จากการขุดสระเสร็จเมื่อวานนะครับ วันนี้เรามา เคลียร์พื้นที่นะครับ ไว้สร้างบ้านนะครับ โอ้ฝุ่นตลบเลย ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ การเคลียร์ พื้นที่ ยกบ้านนะครับปรับพื้นที่นะครับ ดินแข็งครับ ใช้รถไถดันไม่เข้า ได้ก็ดังลื่นเลย ลาด ได้กี่ใจจะหน้ามัน กี่กี้มาใส่โต ฝุ่นตลบเลย ฝุ่นตลบเลยท่านผู้ชม ช่วงนี้งานเราคิวเต็มนะครับ จนถึงวันเสาร์เลย งานด้วย ใจนะครับใจรักจริงๆถึงจะ ทำได้นะครับ ทางนี้ก็หนองน้ำนะครับ ไม่ใช่ของหมู่บ้านนะครับของเจ๊กนะครับ ลึกก็ สามแมคโครนะครับ สามสี่แมคโครมั้ง ที่ ยี่สิบไร่ ตลบเลย เดี๋ยวเราพาไป ดูสระที่ เราขุดเสร็จเมื่อวานนะครับ โอ้ยใส่ไม่ได้นอนหรอมั้งนี่ยืนหาวเนี่ย อ่ะว่าไงนุ่ม นี่ก็ เสียบอมเคลียร์เสร็จแล้วครับ เมื่อวาน ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับของฤดูกาลนี้นะครับ นี่ สนใจ ติดต่อได้นะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ ลึกก็ เฉลี่ยไปสองเมตรนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยลึก เราจะสูบน้ำฝั่งนี้มันง่าย ก็เสร็จเรียบร้อยครับสระลูกนี้ ลูกแรกของฤดูกาล ขอให้มันมานะครับ ที่ใกล้น้ำอย่างนี้เนี่ยสบาย สบายเรื่องน้ำนะครับ อ้าว โอ้ท่านผู้ชมนี่ สุกคาเครือเลย โอ้สองหวีใหญ่เลย เออ เออเดินมาเจอพอดีเลย มา อวบนะครับ เออ สุกคาต้นเลยนี่แหละ เพราะว่าสุกคางอมงอมคาต้น เออเพิ่งเห็นนะครับ <laughs> เออถือว่าสุกคาต้น งอม ครับฟันปีศาจนะครับ ฟันแหลมเปียบเลย แต่ดินเนี่ย แข็งจริงๆโรยออกมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะครับ ช่วงนี้ งานเยอะหน่อยนะครับส่วนคันเขียวอะไรเราซื้อมาแล้ว เย็นนี้เราจะประกอบนะครับ เมื่อวานเนี่ย ไม่ได้ดูน็อตดีๆนะครับ น็อตมัน ติดเศษอะไรนิดหน่อย หันไป เสียน็อตหมดเลย ต้องไปคว้านรูใหม่นะครับ ตัวล้อนำ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ